ก่งครับ ผมมีทีมงานเหล่านี้นะครับทำให้พวกเราได้ทำงานหมดทำไมพี่น้องถึงต้องเลือกภูมิใจไทยล่ะเที่ยวนี้ ดูสิอนุสรี ทับสุวรรณ เป็นเลขาผู้ว่ากทม2 คน เป็นเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือกระทรวงพม.ซึ่งเป็นกระทรวงเดียวที่สัมผัสกับคนกรุงเทพมากที่สุดโดยตรงมากที่สุดวันนี้มาอยู่ภูมิใจไทยแล้วครับ ชื่ออนุสรี เริ่มต้นก็อนุแล้ว หัวหน้าพรรคชื่ออนุทินอีกนะครับแล้วจะเข้ากันไม่ได้ได้ยังไงใช่ไหมครับ อนุสรีต้องไม่เล่นซ่อนหาอีกต่อไป นะครับเพราะว่าจะต้องทำงานให้กับคนกรุงเทพมหานคร สายตรงโดยตรงตรงงานรู้งานรู้หน้าที่ว่าต้องรับใช้กทมครับ นี่คือเหตุผล ว่าเที่ยวนี้มาจริงครับพี่น้องมาจริงๆไม่ได้มาเล่นๆยังไม่นับ